สวัสดีค่ะพบกับช่อง Lili1 Channel นะคะ ใครที่กำลังกังวลใจ กลุ้มใจ เครียดทำไมสิวไม่หายสักทีนะคะ วันนี้นะคะลี่จะมาแชร์เคล็ดลับดีๆนะ ในการรักษาสิวด้วยตัวเอง ด้วยผลิตภัณฑ์ราคาหลักร้อยนะคะ รับรองว่าดูคลิปนี้นะคะ หายเป็นสิวแน่นอนค่ะ แต่ก่อนจะไปฟังข้อมูลตรงนั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะ ก็คือ Plantnery 33 นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์รักษาสิวที่คนเป็นสิวต้องใช้นะคะ และคอนเซปต์ของเขานะคะก็คือรักษาสิวทำไมต้องแพง เพราะเซตนี้นะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ทุกคนฟังไม่ผิดนะคะ 400 กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ก็อยากจะบอกว่าในชุดรักษาสิวของเขานะคะ จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็น cleansing water นะคะ แต่ว่าอันนี้คือสิ่งที่ลี่ใช้นะตอนนี้อยู่นะคะ ที่ทางแบรนด์ส่งมาให้ แล้วก็มีส่งมาให้อีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นตัวนี้ นี่จะเป็นจินเสงนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับริ้วรอยนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ลี่จะสาธิตวิธีการใช้นะคะ ขั้นตอนในการใช้ผลิตภัณฑ์นี้เนาะว่าทำยังไงบ้างนะคะ แล้วก็วิธีการล้างหน้าที่ถูกต้องนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าพลาดนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเนาะโอเค ก็ผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ก็จะช่วยในการลดสิวนะคะ ไปฆ่าเชื้อสิว แล้วก็ปกป้องไม่ให้สิวเกิดขึ้นใหม่ด้วยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จาก Tree Tree นะคะ ที่ปลูกจากธรรมชาตินะคะ ทุกคนได้รับตราออร์แกนิกด้วยนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ของเขาอ่อนโยนมากๆเลยค่ะ เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆนะคะ เพราะลี่เองนะคะ ใช้แล้วก็ไม่แพ้นะ เพราะในตัวผลิตภัณฑ์ของเขาอะค่ะ ก็คือเขาไม่ใส่สีน้ำหอมพาราเบนแล้วก็แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ โอเค ก็เดี๋ยววันนี้นะคะลี่จะมาบอกถึงปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดสิวนะคะ ก็มีปัจจัยภายนอกแล้วก็ภายในเนาะ เดี๋ยวเราจะพูดกันในถึงเรื่องของปัจจัยภายนอกกันก่อนเลยนะคะ คือปัจจัยภายนอกก็คือสิ่งที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ ก็คือฝุ่นมลภาวะ แล้วก็พวกคราบเหงื่อไคลต่างๆนะคะ ที่แบบเกิดจากการออกกำลังกายการทำงานนะคะ โดนแดดร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องใช้ cleansing นะคะ water เพื่อการทำความสะอาดหน้าก่อนนะคะ แล้วก็ระหว่างวันนะ แบบว่าสมมติเราไปทำงานนอกบ้านเนาะ พอช่วงเย็นสัก 5-6 โมงเย็น สมมติเรายังไม่ได้กลับถึงบ้านนะคะ หรือว่าเพิ่งเลิกงานใหม่ๆเนี่ยเอาน้ำลูบหน้าสักหน่อยนะคะ น้ำเปล่าก็ได้นะคะ เอาแบบพวกฝุ่น PM 2.5 ฝุ่นละอองอะไรเงี้ยออกไปบ้างนะคะ มันจะทำให้ผิวของเราดีขึ้นนะคะ วิธีนี้ลี่ใช้แล้วเห็นผลนะ นี่คือแบบแค่ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคน แต่ลี่อยากจะบอกว่าท้ายคลิปนี่คือมีเคล็ดลับดีๆเยอะเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวเราไป ดูวิธีการขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์พวกนี้ในการทำความสะอาดหน้านะคะ
ขั้นตอนเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะใช้ cleansing water นะคะ มาเช็ดพวกเครื่องสำอางนะคะคราบเหงื่อไคลต่างๆนะคะ หรือแม้แต่คนที่ไม่ได้แต่งหน้านะคะ ทุกคนแต่ว่าใช้กันแดดนะคะ ก็ควรที่จะใช้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าผลิตภัณฑ์หลายๆตัวนะคะ เขาก็จะ ผสมพวกซิลิโคนอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ไม่ได้กันน้ำนะคะ ใช้ cleansing water ได้เลยนะคะ ก็เช็ดเอาเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับ กันน้ำนะคะ เราอาจจะต้องใช้ remover oil นะคะ เพราะว่ามันจะ เช็ดออกได้ง่ายกว่านะคะ นะคะ อย่าง เนี่ยเราต้องเช็ดก่อนนะคะ ที่จะไปล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้านะคะทุกคน หลังจากที่เราทำความสะอาดหน้าด้วย cleansing water ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อด้วยตัวนี้นะคะ เป็นเจลล้างหน้านะคะ Plantnery Tea Tree Facial Cleanser นะคะ ก็เป็นเนื้อเจลใสๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะบีบให้ดู นี่ เห็นไหม แต่ก่อนที่เราจะไปล้างหน้านะคะ สิ่งสำคัญเลยนะคะทุกคน เราจะต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วค่อยเอาน้ำมาลูบๆที่ผิว แล้วก็ค่อยใช้เจลล้างหน้ากันค่ะ นี่นะคะ ฟองของเขานะคะก็จะไม่เยอะนะคะทุกคน และที่ลี่แนะนำนะคะก็คือเทคนิคการล้างหน้าตามแนวเส้นขนนะคะสำหรับคนที่เป็นสิวโดยเฉพาะนะคะ วิธีการล้างนะคะก็คือว่าให้เรานะคะสังเกตนะคะว่า ไล่ผมของเรานะคะ มันไปทางทิศทางไหนนะคะ อย่างเนี้ยเวลาบางคนผมหน้าม้ามันก็จะลงใช่ไหมคะแล้วก็ลายผมมันจะมาข้างๆอย่างนี้ใช่ไหมคะ เทคนิคก็คือตรงหน้าผากเราก็จะลูบแบบนี้นะคะ ใช้วิธีลูบลงนะคะ ตามแนวเส้นขนนะคะ จอนมันลงใช่ไหมคะ เราก็ลูบลงนะคะ เบาๆนะคะ เนี่ยไล่ลงมาตรงกลางนะคะ ก็ลงหนวดมันก็ลงนะคะ แก้มมันออกไปข้างๆแบบนี้นะคะ ช่วงแรกเราอาจจะยังไม่ชินนะคะ ทุกคนอาจจะแบบว่าเฮ้ย เพราะว่าอะไรทุกคนจะถนัดกับการวนถูกไหมคะ ล้างขึ้นล้างลงอย่างนี้นะคะ ก็คือพอเราล้างเอาสิ่งสกปรกนะคะ ออกตามแนวเส้นขนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเราไปวนขึ้น มันก็เหมือนกับการนำสิ่งสกปรกเข้าไปที่ใต้รูขุมขนของเราอีกทีนะคะ มันก็เลยจะทำให้เราล้างหน้าไม่สะอาดนะคะทุกคน แล้วเราก็ล้างนะคะ ลูบๆไปแบบนี้นะคะ แรกๆเราอาจจะยังไม่ชินนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็จะชินไปเองนะ ก็หลังจากล้างหน้านะคะ เราก็จะไม่ใช้ผ้าขนหนูนะคะ ในการเช็ดหน้านะคะ เราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะสำหรับเช็ดหน้าโดยเฉพาะนะคะ เพราะว่าพวกผ้าขนหนูอะค่ะ มันอาจจะมีพวกฝุ่นนะคะ ติดอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีพวกผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ ก็ใช้กระดาษทิชชู่เช็ดหน้าดีที่สุดค่ะ ก็ซับไปเบาๆนะคะ หลังล้างหน้านะคะ ก็รู้สึกถึงความสะอาดนะคะ แล้วก็ไม่แห้งตึงผิวนะคะ เพราะว่าในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ใส่ไฮยาลูรอนนะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นมาให้ด้วยนะ แล้วก็เคยมีคนนำไปทดสอบนะคะ ก็คือได้ค่า pH นะคะ อยู่ที่ 5-6 นะคะ ก็เป็นค่าที่เหมาะสมกับผิวหน้าดีมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือการใช้ Plantnery T3 First Toner ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการช่วยปรับสมดุลให้กับผิวนะคะ แล้วก็ลดความมันของผิวนะคะ
ก็ใช้ สำลีนะคะ แผ่นบางนะคะ ก็จุ่มลงไปนะคะเหยาะนะคะทุกคน เหยาะให้ชุ่มๆ
นะคะ แล้วก็มีอีกเทคนิคนึงนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากจะหายเป็นสิวไวๆนะคะ ก็คือว่าให้นำโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ มาชุบเนี่ยค่ะสำลีแผ่นบางแบบนี้นะคะ หรือบางคนเขาก็จะมีแผ่นมาร์กใช่ไหมคะ ก็ เอามานะคะมาร์กหน้านะคะทุกคนสามารถเอามามาร์กหน้าได้นะ นี่เอาสมมติว่ามันชุ่มแล้วเนาะ <laughs> ก็มาร์กตรงบริเวณจุดที่เป็นสิวนะคะนี่อันนี้คือลี่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ แต่ลี่ไม่ได้มาร์กนะทุกคน เนี่ยค่ะ ก็คือว่า มาร์กทิ้งเอาไว้นะคะ 15 นาทีนะคะ ตรงบริเวณที่เป็นสิวนะคะ ก็จะทำให้สิวเรายุบตัวลงดีเร็วขึ้นนะคะ แต่อันนี้คือลี่จะมาเช็ดหน้านะทุกคน นี้ทำให้เป็นดูตัวอย่างเฉย <laughs> ก็มีคนเขาทำแล้วเห็นผลนะ ก็เหมือนเดิมนะคะ เวลาเช็ดนะคะทำความสะอาดให้เราเช็ดตามแนวเส้นขนนะคะ นี่ ใช้2แผ่นเลย จริงๆก็ใช้แค่แผ่นเดียวแหละ แต่เขาจะทำให้ดูว่าเวลามาร์คทำยังไงนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ Plantnery T3 Intense Serum นะคะ ตัวนี้นะลี่ประทับใจมากๆเลยนะ นี่คือขวดที่3ของลี่แล้วนะคะ จริงๆอะลี่ซื้อใช้เองนะคะ มา2ขวดแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้คือทางแบรนด์ส่งมาให้ก็ ดีใจมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อขวดที่3เนาะ ก็รู้สึกเลยว่าเวลาเราเป็นสิวอะค่ะ ก็คือว่าเรา ใช้นะคะบริเวณที่เป็นนะคะ หรือไม่ก็ทาทั้งหน้านะ ที่ลี่แบบว่าใช้หมดเร็วมากๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าลี่แบบว่าขั้นตอนแรกนะคะ ลี่ก็จะใช้ หยดไปทั่วหน้าก่อนนะคะ อย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนใช้วิธีการหยดนะคะ อย่าเอาแท่งแก้วนี้มาถูๆกับบนใบหน้านะคะ เพราะบางทีมันอาจจะมีสิ่งอะไรสกปรกตกค้างอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันเปื้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน คือแล้วเราก็เอาไปใส่ขวดเข้าไปใหม่อย่างเงี้ย มันก็จะมีสิ่งเจือปนเข้าไปเนาะ เนี่ยลี่ก็จะหยอดลงไปทั่วหน้าก่อนนะคะ ทาบางๆทั่วหน้าก่อน เสร็จแล้วพอมันซึมเข้าไปดีแล้วนะคะ เราก็จะมาเน้นย้ำนะคะ ตรงที่เป็นสิวนะคะ อย่างพวกสิวอักเสบอะค่ะ ที่แบบมีความรู้สึกว่ามันบวมๆแดงๆอะทุกคนเจ็บๆอะ ลี่ก็จะมา หยอดลงไปตรงบริเวณตรงนั้น แล้วก็ใช้วิธีแบบ ถูนวดๆเบาๆนะคะ คลึงๆเบาๆนะ อย่าไปทำแรง เดี๋ยวมันจะอักเสบนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ เนี่ย นี่ตอนนี้ลี่กำลังเนี่ย แถวนี้นะคะ นิดนึง เนี่ยค่ะ แล้วลี่ก็จะวนแบบนี้ค่ะ ค่อยๆวนนะคะ ตรงที่เนี่ยที่ลี่บอกอะที่มันเหมือนจะอักเสบอะแล้วก็ประมาณสัก3วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่นะคะ ว่าสิวเล็กสิวใหญ่ยังไงเนาะ มันก็จะยุบนะคะ ทุกคนมันจะแห้งลง แล้วบางทีอะไอ้การเจ็บๆอะหายไปนะ อันนี้คือชอบมาก <laughs> ตัวเซรั่มนะคะ แล้วก็ราคาเขาก็ไม่แพงนะคะ ทุกคน ขวดนี้อยู่ที่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะ ทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ169นะคะ แต่ลี่เห็นในโปรโมชั่นนะคะ พวก Lazada Shopee นะคะ ก็มีลดราคาอยู่ที่149บาทด้วยนะ ต่อไปนะคะที่ลี่ขอทางแบรนด์มานะคะ ก็คือว่าจะเป็นตัว นี่นะคะ จิงเสงนะคะ ก็ Intense Serum ตัวนี้ก็คือว่าจะช่วยในเรื่องของริ้วรอยนะคะ เป็นสารสกัดจากโสมนะคะ ก็ลี่อายุ 45 แล้วนะคะทุกคน ริ้วรอยก็ค่อนข้างเยอะ แต่อยากจะบอกว่าตัวนี้ก็เพิ่งทดลองใช้ได้ไม่กี่วันนะคะ แต่ที่สำคัญคือไม่แพ้ค่ะทุกคน แต่ในเรื่องของริ้วรอยเราก็จะต้อง ใช้เวลานิดนึงนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่า ตัวนี้เขาก็มีเป็นเซตเหมือนกันนะคะ เหมือนเซตชุดสิวนะคะ คือในแบรนด์ของ Plantnery เนี่ยเขาไม่ได้มีแค่ชุดเซตสิวนะคะ เขาจะมีชุดแบบเซตริ้วรอยนะคะ แล้วก็หลังจากที่เรานะคะ เป็นสิวเรารักษาสิวใช่ไหมบางทีมันจะเกิดรอยแดงรอยดำ จากการที่แบบเราอาจจะไปกดไปบีบอะไรอย่างเงี้ยนะสิวอะก็เขาก็จะมีชุดนะคะ อีกชุดหนึ่งนะคะ ช่วยในเรื่องของรอยแดงรอยดำนะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะ เป็นชุดสี เหลืองไปช่วยในเรื่องของหน้ากระจ่างใสนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ ใครมีสภาพผิวหน้ายังไง ก็ใช้ให้เหมาะสมกับ ผิวหน้าของเรานะคะ ก็อยากจะบอกว่าเนื้อเซรั่มทั้ง2ตัวนะคะ คือซึมซับเข้าสู่ผิวดีมากค่ะทุกคน คือแบบเนี้ย ทาทาทาไปได้นิดนึงเนี่ยซึมหายแวบไปหมดแล้วนะคะทุกคน แต่ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นแบบวาร์ปไปเลยนะ แต่ว่ามันก็ค่อยๆซึมแล้วสุดท้ายแล้วคือแบบไม่ได้ทิ้งความเหนียวเหนอะหนับอะไรไว้เลยนะคะ ก็ชอบมากๆนะคะ ในส่วนตัวของลี่เองอะถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่มีผิวผสมค่อนข้างมันนะคะ แต่ลี่ก็มีความรู้สึกว่าลี่ยังอยากได้ความชุ่มชื้นมากกว่านี้ <laughs> นะคะ การที่เราเติมน้ำกับน้ำมันที่ดีให้กับผิวนะคะ จะเป็นตัวช่วยในการที่จะทำให้สิวเราลดลงนะคะ และสำหรับตัวลี่นะคะลี่ก็อยากจะเติมมอยเจอไรเซอร์ในบางจุดนะคะ แล้วก็ทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้เลยค่ะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะที่เป็นข้อต้องห้ามเลยนะคะ คือห้ามใช้แป้งเด็กนะคะ แป้งฝุ่นนะคะ เพราะว่าในแป้งฝุ่นนะคะเขามีเนื้อที่ละเอียดมาก แล้วเวลาเราเห็นใช่ไหมคะ เขาจะเอาไปโรยก้นเด็กเนาะ ก็คือป้องกันความชุ่มชื้น เขาเรียกว่าอะไรป้องกันไม่ให้แบบว่าเปียกชื้นนะคะ ที่ก้นเด็กไม่ให้กดผดผื่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราเอามาทาที่หน้าของเราอะค่ะ มันก็จะดึงเอาความชื้นออกไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ควรนะคะ เพราะลี่ก็สังเกตได้ว่าเวลาลี่มาใช้แป้งผสมรองพื้นหรือว่าแป้งฝุ่นที่แบบสำหรับใช้แต่งหน้าโดยเฉพาะค่ะ ลี่จะไม่ค่อยเป็นสิวนะคะทุกคน แต่ถ้าได้เอาแป้งฝุ่นที่เป็นของแป้งเด็กมาใช้อ่ะ คือรู้สึกเลยค่ะว่าแบบว่า น่าจะแบบเป็นสิวอุดตัน เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้นะคะ ที่ Lazada Shopee นะคะ Eve and Boy นะคะ แล้วก็มี Nine Beauty นะคะ แล้วที่วสันต์ก็มีนะคะ ตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วก็คือจะเป็นตัวโทนเนอร์นะคะ กับตัวเซรั่มนะคะ 2 ตัวนี้นะคะ ก็ไม่แพงนะคะ อย่างโทนเนอร์เนี่ย ปริมาณ 250 ml ตัวนี้อยู่ที่ราคา 129 บาทนะคะ เจลก็เหมือนกันนะคะ แล้วบางทีลี่ก็เห็นเขาจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือแค่ 99 บาทเท่านั้นเองนะคะทุกคน โอ้ยถูกกันเข้าไปอีกนะคะ ปริมาณก็เยอะนะคะ คุ้มมากๆเลยค่ะ ก็ลองไป ซื้อมาใช้กันดูนะคะ สาเหตุของการเกิดสิวอันที่1ก็คือปัจจัยภายนอกที่บอกไปแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะไปล้างหน้าทำความสะอาดให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็ปัจจัยที่2นะคะ เกิดจากปัจจัยภายในค่ะ ในเรื่องของฮอร์โมนนั่นเองนะคะ ให้สังเกตว่าช่วงที่เราเป็นสิวเนี่ย คือเรานอนน้อยนะคะ พักผ่อนไม่เพียงพอ มีอาการเครียดนะคะ หรือว่าการกินที่ไม่ถูกต้องนะคะ ก็คือทานของที่ไม่มีประโยชน์นะคะ พวกของที่มีเมือกมันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไข่นมเนยชีสนะคะ โยเกิร์ตอะไรประมาณนี้นะ ก็คือพอทานแล้วเนี่ยมันก็จะแบบไปเคลือบนะคะ เคลือบให้ในลำไส้ของเราอะค่ะ มีเมือกมันติดอยู่นะคะ โอ้ลี่ลืมบอกโดยเฉพาะพวกของทอดของมันด้วยนะคะ ทุกคนของหวานด้วย โอ้ยมันเป็นของที่อร่อยทั้งนั้นเลยใช่ไหมก็เป็นอะไรที่แบบอดใจยากนะเพราะลี่ก็เป็นคนหนึ่งที่แบบติดเบเกอรี่นะคะทุกคนแต่ก็ต้องพยายามนะคะลดปริมาณลงนะแล้วก็ถ้าเกิดเราอยากจะสวยให้ผิวพรรณเราดีนะคะสิ่งสำคัญเลยนะคะคือเราจะต้องดีท็อกซ์ค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทานเข้าไปอย่างที่บอกค่ะมันไปเป็นเมือกมันที่แบบไปเคลือบในลำไส้ของเราใช่ไหมคะทำให้เวลาเราทานสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปอ่ะมันก็ดูดซึมได้ไม่เต็มที่อะค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ลี่จะแนะนำให้ทุกคนนะคะดีท็อกซ์ลำไส้ก็คือให้นำพรีไบโอติกโปรไบโอติกนะคะมาทานนะคะเพื่อจะทำให้มีการขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะขับถ่ายช่วงแรกก็แบบประมาณสักวันหนึ่งอะ 2-3 ครั้งไปเลยยิ่งดีนะคะผิวพรรณเราจะได้สดใสขึ้นเร็วๆนะคะ และอีกเทคนิคนึงนะคะที่ลี่ใช้นะคะก็คือถ้าเราอยากหายเป็นสิวเร็วๆใช่ไหมลี่จะทาน zinc นะคะ70 มิลลิกรัมค่ะทุกคนวันละ1เม็ดนะคะก็คือลี่ทานไปจนแบบว่า รู้สึกว่าเอ้ยผิวเรามันน้อยลงคือแบบปกติอะลี่จะแบบว่าเวลาสิวมาคือน่าจะมันหนังศีรษะก็มันนะคะมันจนแบบชนิดที่ว่าผมร่วงเลยนะแต่ zinc เนี่ยเขาจะไปช่วยในเรื่องของสิวผิวผมเล็บด้วยค่ะโอ้ไม่ได้กินแล้วแบบช่วยแค่สิวอย่างเดียวแล้วได้อย่างอื่นด้วยมันก็ดีเนาะก็ทานไปประมาณแบบว่า2เดือนอะไรอย่างเงี้ยลี่ก็มีความรู้สึกว่ามันเริ่มค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วลี่ก็จะค่อยๆลดปริมาณลงนะคืออย่างเช่นพอตอนแรกเราทานวันละ1เม็ดใช่ไหมเราก็จะเริ่มเป็นวันเว้นวันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีลี่ก็จะเปลี่ยน จากขนาดลงมานะคะเหลือแค่50 mg เขาเรียกว่าอะไรมิลลิกรัมเมื่อกี้ลี่พูดผิดหรือเปล่าอะงง และเวลานอนนะคะเราก็อย่าลืมนะคะถ้าเกิดว่าใครที่มีผมยาวแบบลี่นะคะเราก็รวบผมขึ้นไปเลยนะคะอย่าให้ผมนะคะมาโดนหน้าโดนตาของเรานะเพราะว่าบางทีเราไม่ได้สระผมทุกวันถูกไหมก็เวลาไปเผชิญกับฝุ่นมลภาวะต่างๆอะค่ะมันก็จะเกาะติดเส้นผมของเราอยู่นะคะก็ถ้าเกิดไปโดนหน้าโดนตามันก็จะทำให้เป็นสิวได้นะคะแล้วก็ปลอกหมอนด้วยค่ะปลอกหมอนมันก็จะเปื้อนไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็ควรที่จะเปลี่ยนปลอกหมอนบ่อยๆนะ และเวลาเราเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่เราใช้นะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผงซักฟอกน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะยาสีฟันนะคะหรือว่าเป็นพวกแชมพูสระผมอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีนะคะเราก็อาจจะแพ้นะคะอย่างลี่เคยเป็นนะคะเปลี่ยนยาสีฟันแล้วสิวขึ้นเต็มคางเลยค่ะทุกคนตอนแรกลี่ก็แบบเอ้ยเราเป็นสิวฮอร์โมนอะไรอย่างงี้แต่ก็ที่แบบเอ๊ะทำไมมันขึ้นไม่หยุดสักทีนะอะไรอย่างงี้เนาะเราก็เลยแบบว่ามานั่งสังเกตนะเราเปลี่ยนยาสีฟันนั่นเองนะคะก็ ให้เรา ลองกลับไปใช้แบบเดิมนะคะ หรือที่มันอ่อนโยนกว่านั้นนะคะ ก็ดีขึ้นนะคะ สิวก็หายค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็คือเคล็ดลับในการรักษาสิวนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยนะคะ ก็คือเหมือนกับการรักษาสุขภาพทั่วไปนะคะ คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกายนะคะ ไม่เครียดนะคะ มีอะไรก็ปล่อยวางนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครเห็นว่าเคล็ดลับตรงนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ติดตามเป็นกำลังใจให้ลี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ลี่จะนำมาฝากนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ต้องอันแรกคือ zinc 70 มิลลิกรัมนะคะ ก็ถ้ายังไงอะลองปรึกษาทันตแพทย์ เอ้ย ไม่ใช่ โอ้ย my god ถ้ายังไงลองปรึกษาเภสัชใกล้บ้านดูนะคะทุกคน